ครับกลับเข้ามาพบกันอีกช่วงนะครับกับรายการคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวนะครับท่านผู้ชมยังคงอยู่กับผมทั้งสามท่านนะครับผมครับกำลังคุยกันถึงเรื่องของดาวศุภเคราะห์นะครับที่โคจรอยู่ที่ราศีกันนะครับ วันนี้นะฮะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการนะฮะเราจะมีเรื่องของอุปราคาด้วยฮะท่านผู้ชมครับอุปราคาครั้งนี้นะครับก็เป็นอุปราคาครั้งที่สามที่จะเกิดขึ้นนะครับ อุปราคาจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวในทางดาราศาสตร์เดี๋ยวท่านอาจารย์ศรีชัยจะให้ความรู้แก่ท่านผู้ชมครับผมครับครับเชิญนะอาจารย์
ก็คงเป็นที่ทราบนะครับปัจจุบันนี้ข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์เนี่ยมันก็มีกระจายออกไปมีอินเทอร์เน็ตมีผู้รู้อธิบายพูดคุยกัน
ครับ ครับ
วันที่หนึ่งกันยายนนะครับก็อีกไม่กี่วันเนี่ย
ครับอีกไม่กี่วัน
ก็จะมีปรากฏการณ์สุริยุปราคา
ครับ
ก็คือมีเงาของดวงจันทร์ตกลงสู่โลกนั่นคือดวงจันทร์เนี่ยเคลื่อนไปบังดวงอาทิตย์ทีนี้ครั้งนี้นะครับก็เกิดขึ้นในลักษณะที่เขาเรียกว่าสุริยุปราคาวงแหวน คือถ้าเราจำได้เนี่ยในรอบปีเนี่ยค่าเฉลี่ยแล้วก็จะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาสองครั้ง
ครับ
ห่างกันประมาณหกเดือน
ครับ
วันที่เก้ามีนาคมต้นปีนี้ก็เกิดไปครั้งหนึ่งแล้วครั้งนั้นเนี่ยเป็นสุริยุปราคาเต็มดวงและเงามืดก็ผ่านทางอินโดนีเซียทางใต้ๆของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทำให้ประเทศไทยเราเห็นเป็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วน
ค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้นะครับก็คือประมาณหกเดือนจากครั้งนั้นมาวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยเกิดสุริยุปราคาวงแหวน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เงามัวเนี่ยไม่ได้ตกประเทศไทยเลย
ค่ะ
ก็หมายความว่าเราอยู่ประเทศไทยเนี่ยเราจะไม่รับรู้เลยว่ามีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นบนโลกเพราะว่าปรากฏการณ์เนี่ยเงาของวงแหวนเนี่ยจะเคลื่อนผ่านทาง
ครับ
ทวีปแอฟริกา ตอนกลางๆลงไปทางใต้เล็กน้อยนะครับแล้วก็มีเงามัวเงามัวก็จะตกเกือบกินพื้นที่ทวีปแอฟริกาทั้งหมดแล้วก็บางส่วนก็จะมาแตะกันแถวแถวอินโดนีเซียแถวเกาะสุมาตรา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์นี้ไทยเราอยู่บ้านเราก็ไม่รับรู้แต่ว่าคำนวณแล้วก็คือปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นถ้าเอากึ่งกลางคลาดเนี่ยนะครับก็คือกึ่งกลางของตอนที่เงาวงแหวนเนี่ยใหญ่ที่สุด ก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณสี่โมงเศษๆตอนเย็นบ้านเราวันที่หนึ่งกันยายนนะครับปรากฏการณ์ครั้งนี้ก็ต้องถือว่าเป็นสุริยุปราคาครั้งสุดท้ายในรอบปี
ครับ
ทีนี้มันจะมีประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นคู่กัน เป็นเหมือนกับคู่แฝดไปด้วยกันคือเมื่อมีปรากฏการณ์สุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาเกิดขึ้นครั้งใดก็ตาม อีกประมาณครึ่งเดือน ถัดไปก็จะเกิดปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งตามมานะครับอย่างครั้งที่แล้วก็จำกันได้วันที่เก้ามีนาคมเกิด
ครับ ครับ
สุริยุปราคาเต็มดวง
สุริยุปราคา ครับ
อีกสิบห้าวันต่อมาก็เกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคา
ครับ
ค่ะ
แต่ครั้งนั้นจะเป็นลักษณะจันทรุปราคาบางส่วน
ค่ะ
ซึ่งไทยเราก็เห็นได้ แต่ครั้งนี้นะครับสุริยุปราคาวงแหวนวันที่หนึ่งกันยายนเกิดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับอีกสิบห้าวันก็คือสิบหกกันยายน
ค่ะ
ก็จะเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาขึ้นมาอีก
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เป็นจันทรุปราคาแบบเงามัว
ครับ
ค่ะ
คำว่าจันทรุปราคาแบบเงามัวก็คือดวงจันทร์เนี่ยเคลื่อนเข้าไปในเงาของโลกเนี่ยแต่ไม่ได้เข้าไปในเงามืดของโลกเลยอยู่เฉพาะในเงามัวของโลก ดวงจันทร์ก็ยังรับแสงอาทิตย์ได้แต่ไม่เต็มที่ทีนี้ไอการเต็มที่กับไม่เต็มที่เนี่ย มันจะดูไม่แตกต่างนักเหตุผลก็เพราะว่าเวลาเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาเนี่ยมันจะเป็นช่วงจันทร์เพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ นะครับเพราะฉะนั้นดวงจันทร์ก็เต็มดวงอยู่แล้วสว่างมันก็ลดความสว่างลงไปนิดเดียวเพราะฉะนั้นถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่ามันเกิดปรากฏการณ์
ครับ อืม ครับ ครับ
ส่วนสุริยุปราคานี่ก็มีข้อจำกัดอยู่ข้อหนึ่งก็จะเกิดตรงกันข้ามกันกับจันทรุปราคานั่นแหละจะต้องเป็นช่วงที่ดวงจันทร์ดับ
ครับ
ก็คืออาจจะเป็นแรมสิบสี่ค่ำหรือแรมสิบห้าค่ำที่มันมีแรมสิบสี่กับสิบห้าเนี่ยก็เพราะเดือนไทยเราเนี่ยนะครับเดือนจันทรคติเนี่ยถ้าเป็นเดือนเลขคี่มันก็มีแค่ยี่สิบเก้าวันมันก็เลยไปไปหมดเดือนที่แรมสิบสี่
ค่ะ
ครับ
ค่ำแต่ถ้าเป็นเดือนเลขคู่มันก็มีสามสิบวันก็ไปหมดที่แรมสิบห้าค่ำเพราะฉะนั้นคำว่าแรมสิบสี่ค่ำกับสิบห้าค่ำก็คือจันทร์ดับทั้งคู่นั่นแหละ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ องค์ประกอบก็จะประกอบด้วยดวงอาทิตย์นะฮะ
ค่ะ
โลก แล้วก็ดวงจันทร์นั่นเองนะครับโคจร
ค่ะ
อ่า เขาเรียกว่าสัมพันธ์กัน สัมพันธ์กันนะครับ
ค่ะ
แต่ในทางโหราศาสตร์ฮะท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ
โหราศาสตร์เนี่ยก็คือจะมีพระเคราะห์นะครับ พระเคราะห์ที่เรียกว่าพระเคราะห์ฉายานะครับถือว่าเป็นองค์ประกอบนะฮะ
ค่ะ ค่ะราหู
องค์ประกอบตรงนี้นะครับ ก็คือราหูนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าในทางดาราศาสตร์จะเรียกว่าเป็นจุดคำนวณนะฮะ ก็คือเรียกว่าโหนดนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในทางโหราศาสตร์จะเรียกว่าราหูนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ราหูนะฮะ อยู่โคจรอยู่ที่ราศีใดนะครับ ราศีที่ราหูโคจรอยู่ แล้วก็ราศีตรงข้ามนะครับ
ค่ะ
ท่านอาจารย์ก็จะทำให้เกิดนะครับ อุปราคาเกิดขึ้นนะครับผมครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนะฮะ ราหูนะฮะอ่าอยู่ที่ราศีสิงห์นะครับ
อยู่ที่ราศีสิงห์ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้เราจะเห็นว่าตอนนี้พระอาทิตย์ยกย้ายนะครับ จากราศีกรกฎนะครับ
ค่ะ
เข้าสู่ราศีสิงห์มานะฮะ
ค่ะ
ก็จะใกล้วันที่จะสัมพันธ์นะครับสัมพันธ์กันในเรื่องของอุปราคานะครับอีกไม่กี่วันนะครับ
ใกล้วันแล้ว ค่ะ อีกไม่กี่วัน ค่ะ
ก็รอแค่ ดาวอะไรครับอาจารย์
พระจันทร์
อ่า รอแค่ดาวพระจันทร์
พระจันทร์มาสัมพันธ์อีกองค์เดียวเนี่ยก็จะเกิด
เข้ามาร่วม ครับ
อุปราคาอย่างที่ท่านอาจารย์สิทธิชัยว่านะคะแล้วก็จะเกิดของเราเนี่ยจะเรียกว่าราหูนะคะคราวนี้ราหูอยู่ตรงไหนเหตุที่เกิดอุปราคาก็จะเกิดที่ราศีนั้นนะคะแล้วก็ราศีฝั่งตรงข้ามก็คือราศีกุมนะคะ
ครับ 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 ครับ
ณตอนนี้อยู่พระราหูอยู่ที่ราศีสิงห์เพราะฉะนั้นอุปราคาก็เกิดขึ้นที่ราศีสิงห์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่ออุปราคาก็บ่งบอกผ่านมาทางดวงดาวผ่านมาทางโลกนะคะแล้วก็ผ่านมาทางเรือนชะตาก็บ่งบอกว่า ภพที่ห้าเนี่ยนะคะราศีสิงห์เนี่ยเป็นภพที่ห้าของดวงเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยภพที่ห้าเรียกว่าปุตตะนะคะพอปุตตะเนี่ยก็หมายถึงความรื่นรมความยินดีบุตรบริวารการดื่มการกินพอเกิดอุปราคาปุ๊บมันก็จะมีปัญหาอยู่ที่ภพที่ห้านะคะแล้วก็ขยายอธิบายด้วยว่าอุปราคาเนี่ยที่อาจารย์แบ่งว่าเป็นสุริยุปราคาและจันทรุปราคาก็บ่งบอกในเรื่องของความหนักเบาของการเกิดเรื่องนะคะสุริยุปราคาเนี่ยก็จะเกิดในเรื่องของหนักกว่าจันทรุปราคา
ครับ
แล้วสุริยุปราคาแบบเต็มดวงเนี่ยก็จะส่งผลรุนแรงกว่าเงามัวหรือบางส่วนนะคะแล้วครั้งนี้เกิดแบบเงามัวบางส่วนและมองไม่เห็นในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เขาเรียกว่าเบาบางลงนะคะแต่เหตุที่เกิดหรือว่าราศีที่เกิดคือเกิดที่ราศีสิงห์เพราะฉะนั้นเกิดในภพที่ห้าก็คือเอ่อปุตตะนะคะความรื่นเริงความยินดีนะคะเพราะฉะนั้นจงบ่งบอกในเรื่องของอะไรคะ สุริยุปราคาบ่งบอกในเรื่องของการเป็นผู้นำนะคะบุคคลชั้นสูงนะคะแล้วก็อะไรคะบริวารเด็กก็จะมีปัญหามีเรื่องมีเหตุนะคะแล้วก็มีอุปสรรคปัญหานะคะบ่งบอกในเรื่องของการเอ่อเศร้าโศกเสียใจการสูญเสียการเจ็บไข้นะคะการมีอุบัติเหตุหรือว่าการ สูญเสียผู้ หมายถึงดาวอาทิตย์นะคะสุริยุปราคานี่หมายถึงชนชั้นสูงหมายถึงผู้นำนะคะหมายถึง ระบบหรือคนชั้นสูงผู้นำประเทศนะคะแล้วก็บุตรบริวารด้วย
ครับ ครับ
ก็จะเกิดตรงนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็นะคะขยายอีกนิดนึงนะคะ สุริยุปราคาตรงนี้เกิดที่สิบห้าองศาสิบหกลิบดานะคะที่ราศีสิงห์นะคะก็จะบอกว่าเกิดที่ปัญจมนวางนะคะคือนวางของราศีอาทิตย์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเกิดที่ราศีที่มีดาวพระอาทิตย์ปกครองและนวางอาทิตย์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะบ่งบอกในเรื่องของการเป็นผู้นำนะคะเพราะแล้วก็ระบบของเอ่อคนชั้นสูงบุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ทุติยติยางก็คือพฤหัสบดีนะคะในเรื่องของเอ่อในดวงเมืองก็หมายถึงการร่างกฎหมายการออกกฎหมายการเอ่อการเป็นของครูบาอาจารย์ผู้นำนะคะหรือผู้ถือกฎหมายสภานิติบัญญัติอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ในความหมายของดาวพฤหัสบดีนะคะ
ครับ
ก็จะโดนตรงนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังอาจจะมีการเจ็บไข้การสูญเสียการมีโรคภัยไข้เจ็บหรือสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ
ครับ ในทางโหราศาสตร์นะครับ ใน ใน ในวิชาความรู้โหราศาสตร์ก็จะแบ่งออกมาเป็นในเรื่องของราศี
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของ ตรียางนะฮะ ที่แบ่งราศีออกมาเป็นสามส่วนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของนวางนะฮะ ที่แบ่งพื้นที่ออกมาเป็นเก้าส่วนนะครับ
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นก็จะเกี่ยวกับเรื่องของฤกษ์ด้วยนะฮะที่เกี่ยวกับการโคจรของพระจันทร์นะครับผมครับตรงนี้ครับ
ใช่ นี่ยังไม่ได้อธิบายเรื่องฤกษ์ค่ะ
ก็ในการเกิดในครั้งนี้นะฮะ แต่ไม่ ไม่สามารถที่จะเห็นนะครับ ได้ ได้ในเมืองไทยนะฮะท่านอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ครับ
ที่อาจารย์พูดถึงจุด ราหู
ครับ
ค่ะ
นะครับก็คือจุดนี้ ไม่มีวัตถุนะครับในทาง
ค่ะ
ครับ
ดาราศาสตร์แต่ว่าเป็นจุดที่ วงระนาบวงโคจรของดวงจันทร์เนี่ยตัดกับระนาบวงโคจรของโลก
ครับ
ที่โคจรไปรอบดวงอาทิตย์แต่ดวงจันทร์เนี่ยโคจรรอบโลกเอียงไปจากระนาบนี้ทีนี้ในการจะเกิดการบังกันได้เนี่ยมันก็จะต้องมีปัจจัยสองอย่างหนึ่งโลกกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ต้องมาอยู่ในแนวเดียวกันและอีกอันหนึ่งก็คือต้องอยู่ในระนาบเดียวกันด้วย
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดอยู่คนละระนาบเนี่ยเงามันก็จะไม่ซ้อนทับกันทีนี้ถ้าอยู่ในระนาบนั้นก็หมายความว่าดวงจันทร์เนี่ยจะต้องมาอยู่ณจุดตัดของระนาบอาจจะเป็นจุดราหูหรือจุดเกตที่อยู่ตรงกันข้ามกันซึ่งนั่นก็คือจุดโหนดขึ้นกับจุดโหนดลงนั่นเอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับทีนี้ในปรากฏการณ์ครั้งเนี้ยตอนที่ดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์เนี่ยมันบังไม่มิดแล้วปล่อยขอบนอกออกมาเป็นเหมือนวงแหวนก็เพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยอยู่ห่างไกลจากโลกออกไปมากสักหน่อยเพราะฉะนั้นขนาดปรากฏของดวงจันทร์ก็เลยเล็กบังดวงอาทิตย์ไม่มิดนะครับบางครั้งที่เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงนั่นก็เป็นเพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยอยู่ใกล้โลกเข้ามาสักหน่อยหนึ่งก็เลยมีขนาดปรากฏโตพอที่จะบังดวงอาทิตย์มิดก็เลยมองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยแต่พอถ้าดวงจันทร์กระเถิบไกลออกไปก็เลยขนาดเล็กลงก็บังดวงอาทิตย์ไม่มิดเปิดขอบออกมาที่ดวงจันทร์อยู่ใกล้ไกลโลกแตกต่างกันเนี่ยก็เพราะวงโคจรดวงจันทร์เป็นวงรีไอ้คำว่าวงรีก็คือมีระยะใกล้ไกลโลกไม่เท่ากันไม่เหมือนวงกลมนะครับก็เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์ในลักษณะวงแหวนขึ้นมาใน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับ ก็เป็นที่ติดตามนะฮะของนักดาราศาสตร์ แล้วก็ทั้งนักโหราศาสตร์ด้วยนะฮะที่จะพูดถึงในเรื่องของอุปราคานั่นเองนะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าครั้งต่อไปให้ท่านอาจารย์ก็จะห่างจาก เอ่อ เขาเรียกว่าวันที่หนึ่งที่เป็นสุริยุปราคาไปอีก
ค่ะ
ก็อีกสิบห้า
สิบห้า
สิบห้าวัน
วันก็คือคืนวันที่สิบหก
สิบห้าวัน ครับ
กันยายนแต่ว่ามันจะเกิดคาบเกี่ยวระหว่างสิบหก
ครับ
สิบเจ็ดคือปรากฏการณ์เนี่ยมันเริ่มใกล้ๆเที่ยงคืนนะครับโดยดวงจันทร์นี่ก็เริ่มเข้าไปในเงามัวของโลกแล้วก็ไปอยู่ในเงามัวสักระยะหนึ่งแล้วก็ออกไปแต่ว่าตอนออกนั้นก็จะไปเป็นวันเป็นวันใหม่ละ
ครับ
ก็คือข้ามไปหลังเที่ยงคืนก็เป็นของวันที่สิบเจ็ด
ครับ
ซึ่งในช่วงนั้นบางทีกลางๆเดือนเราก็จะมาคุยกันในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ ก็อิทธิพลของอุปราคานะฮะ ก็มีอิทธิพลทางด้านหลายๆด้านนะฮะ ที่เกี่ยวกับในเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็ดี ในเรื่องของสภาพสังคมก็ดี ในเรื่องของธรรมชาติก็ดี ท่านอาจารย์ ถ้าเกิดสุริยุปราคาเนี่ย แล้วเราสามารถเห็นได้นะฮะ
ครับ
ในเวลากลางวันเนี่ยฮะ ท่านอาจารย์นะครับ คนโบราณนี่เขาจะมีวิธีของเขาอยู่ใช่ไหมท่านอาจารย์ครับ ครับ
ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับคือบางคนก็บอกว่าก็ต้องตีเกาะเคาะไม้ยิงปืนจุดประทัดไล่มังกรร้ายหรือว่าไล่ราหู
ครับ ครับ
<laughs> ไล่
ครับ
ไม่ให้อมดวงจันทร์และดวงอาทิตย์
ราหู ค่ะ
ครับ
บางคนก็เอาไม้ไปเคาะต้นไม้ให้ออกลูกดกๆนะครับก็มีกันหลายแบบทีนี้ถ้าพูดถึง
อา อาอา ครับ
ครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นครั้งสุดท้ายของปีก็คือสุริยุปราคา ปีหน้าเนี่ยมีสุริยุปราคาครั้งใหญ่ยิ่งใหญ่ก็เรียกว่า greatest eclipse เลยนะครับ ก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมปีหน้า
อืม
นะครับผ่ากลางทวีปอเมริกาเหนือ พอดีนะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่ชาวอเมริกันก็จะได้เห็นกันเต็มที่ แล้วก็หลายคนอาจจะติดตามไปเฝ้าดูเหตุการณ์นั้นด้วย
นักดาราศาสตร์ก็
ค่ะ
เฝ้าติดตาม
ซึ่งปีหน้านี้ไทยเราไม่ได้เห็นปรากฏการณ์เลยนะครับ
ไม่ได้เห็น
มันเกิดสองครั้งก็จริง คือเกิดเดือนกุมภาพันธ์กับสิงหาคม
ครับ ครับ
เราจะไม่เห็น แต่เราจะไปเห็นในปีถัดไป แต่ก็เป็นลักษณะของ สุริยุปราคาแบบบางส่วน คือเห็นเฉพาะเงามัว
ครับ
เท่านั้นเอง อยู่ในเงามัวเท่านั้นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือธรรมชาติที่เกิดขึ้น หลายคนมักจะบอกว่า เอ๊ะเราคุ้นเคยกับจันทรุปราคาดูเหมือนมันเกิดบ่อย
ครับ
ส่วนสุริยุปราคารู้สึกมันไม่ค่อยเกิดบ่อย จริงๆมันเกิดเท่ากันอย่างที่บอกแล้ว
ค่ะ
มันเป็นคู่กันมา
ค่ะ
แต่เพียงว่าเวลาเกิดสุริยุปราคาเนี่ย เราต้องไปอยู่ในที่เกิดเหตุ ก็คืออยู่ใต้เงาของดวงจันทร์เท่านั้นนะแต่บนโลกอย่างครั้งเนี้ยที่วันที่หนึ่งกันยายนเราอยู่ประเทศไทยเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นจันทรุปราคาเนี่ยมีโอกาสเห็นได้ครึ่งโลกเลย คือใครที่เป็นกลางคืนตอนนั้นเห็นหมดเลยนะครับ จะแตกต่างกันเท่านั้นเอง ก็เลยมีความรู้สึกว่าจันทรุปราคาเกิดบ่อย
ครับ
สุริยุปราคาเกิดน้อยกว่า
ครับ แล้วนักดาราศาสตร์นะครับที่เขาเรียกว่าต่างชาติยอมรับเลยนะท่านอาจารย์นะครับต้องต้องยอมรับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะ
ครับ
ท่านคำนวณอุปราคาไว้นะครับเมื่อ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดนะฮะครับก็เลยทำให้เป็นที่มาของวันของ
ครับ วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติที่ผ่านไปเนี่ยนะครับ
วิทยาศาสตร์นะครับ ครับ
ค่ะ
ก็ต้องถือว่า ในยุคนั้นไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับ
ไม่มี Google Map พระองค์ท่านสามารถคำนวณแล้วก็กำหนดตำแหน่ง ตำแหน่งที่เกิดขึ้นและ ในประเทศไทยเนี่ยจะต้องไปดูตรงไหน
ครับ
ถึงจะเห็น
ครับ
นะครับ และที่สำคัญคือเรื่องเวลา ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้มีเวลาแบบปัจจุบันนะครับ เป็นเวลามาตรฐานที่พระองค์ทรงสถาปนาขึ้นในยุคนั้น
ครับ
เฉพาะของไทยเราเลย โดยใช้เส้นแวงที่ร้อยองศาตะวันออก เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเป็นของไทยเราล้วนๆในเชิงของเวลา แล้วก็ในเชิงของสถานที่ที่พระองค์ท่านทรงคำนวณและพยากรณ์ทุกอย่างลงล็อกเป๊ะนะครับ
ครับ ในทางโหราศาสตร์ท่านอาจารย์ อาทิตย์นะฮะราหูแล้วก็ดาวจันทร์เนี่ยก็คือในในในตำนานใช่ไหมมีตำนานใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พูดถึงว่าทั้งดาวเคราะห์สามองค์เนี่ยนะฮะก็คือหมายถึงว่าเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ
นะครับก็คือเขาเรียกว่าเกิดมา ในชาติใดนะฮะก็จะต้องตามมานะฮะราหูนี่ก็ต้องตามมาเขาเรียกว่าบดบังพี่กับน้องทั้งหมดเลยนะฮะครับก็วันนี้นะครับค่อนข้างที่จะได้ความรู้ได้สาระมากมายนะครับแล้วก็เข้มข้นนะครับเวลาน้อยนะครับก็ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์สิทธิชัยจันทรศิลปินนะครับท่านเป็นนักวิชาการด้านดาราศาสตร์ท้องฟ้าจำลองแล้วก็ท่านอาจารย์สุภัสสรสีงามนะครับอาจารย์อนนานะฮะท่านเป็น
ค่ะ
ผู้อาจารย์ประจำวิชาสอนวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับครับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทางสถานีนะครับ ผู้บริหารนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะครับและที่สำคัญก็คือต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผมครับเดี๋ยวเราทั้งสามคนต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมครับโชคดีครับ